ขณะนี้ <laughs> เรากำลังเดินทางกำลังจะเลี้ยวเข้า แม็คโครแล้วนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ด อ่าอีกสามนาทีบ่ายสองค่ะ เดินทางถึงแล้วนะคะ จะตรงไหนเอ่ย น่าจะในห้างนะ น่าจะอยู่ในบริเวณห้าง วันนี้แมคโครโชห่วย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไรอันขึ้นแสดง สิบห้านาฬิกา โอ้
เสร็จแล้วเราก็เรียกรถกลับสนามบินเลย
นี่ซูม ดูสิใจเย็น ดูคอนเสิร์ตก่อน
ไม่ใช่ตอนเสร็จแล้วอ่ะ
จะ จะเรียกรถกลับอย่างเดียวจะแลน้ำพาย
อ้าว คอนเสิร์ตแล้วฉันก็กลับสนามบินเลยจ้า
นี่ นี่ จะกลับแล้ว ยังไม่ได้เลย
อืมใครนัดทานข้าวเย็นไม่ได้นะคะไม่รับค่ะ
ยังไม่ได้ ใครนัดทานข้าวเย็นไม่ได้
เดี๋ยวตกเครื่องค่ะไม่ได้ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปหากินอะไรสนามบินค่ะ
เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศให้ชมเป็นระยะนะคะ ขณะนี้เดินทางถึงแมคโครเรียบร้อยแล้วค่ะ